โอ้ย ช่วย
ปะเรารีบไปเล่นซ่อนหากันเถอะ
เออเออเล่นซ่อนหาเหรอขอเล่นด้วยคนนะ
ไม่ได้ยอดจะมาเล่นกับพวกเราไม่ได้
ถ้านายเล่นด้วยนะพวกเราก็รู้ว่านายซ่อนอยู่ที่ไหนอ่ะเพราะเสียงจามของนายแล้วพวกเราก็คงไม่หนุกหรอกที่ตามหานายเจอง่ายๆอ่ะ
ใช่ใช่ฮ่า
หยดแม่หยดแม่
หยดแม่หยด อีโมกไหลย้อยหยดแม่หยดแม่
ขี้มูกไหลย้อยหยดแม่หยดแม่ ซ่อนที่นี่แหละ ห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาตอืมอย่างนี้ก็ดีนะสิ จะได้ไม่มีใครหาเราเจอ <laughs> บรรยากาศไม่ค่อยดีเลยแฮะ เอ้ย เฮ้ย ทำไมเปิดไม่ได้ล่ะ ใครก็ได้ช่วยแสนซนด้วยช่วยแสนซนทีช่วยด้วย